สวัสดีครับ วันนี้ SDM บ้านปูนสำเร็จรูปก็พามาดูหน้างานนะครับ วันนี้ก็เป็นบ้านไซส์ M นะครับ กำลังก่ออิฐผนังมวลเบานะครับ นี่นะครับ นี่โดยการล็อกนะครับ ล็อกอิฐมวลเบาทั้ง 4 มุมนะครับ ด้วยฉากเหล็กนะครับ ที่ถูกสั่งทำพิเศษนะครับ นี่นะครับ นี่ก็กำลังเริ่มก่ออิฐนะครับ นี่นะครับ ก็แข็งแรงเลยครับ นี่นะครับ นี่ก่ออิฐมวลเบา บ้านตัวนี้ก็จะมีความคงทน อายุการใช้งานได้ยาวนานกว่าบ้านไม้ฝานะครับ นี่จะมีความแข็งแรงแล้วก็เย็นสบายนะครับ นี่ช่างกำลังช่วยกันก่อนะครับ แผงผนังอิฐมวลเบา แต่โครงสร้างเหล็กเราเนี่ยเยอะเลยนะครับ นี่เน้นเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ผสมปูนนะครับ นี่ปูนก็ต้องเป็นปูนเฉพาะพิเศษนะครับสำหรับการที่จะนำอิฐมวลเบาขึ้นไปก่อนะครับนี่ คืออิฐมวลเบานี่จะแข็งมากเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวทุบให้ดูนะครับ ความแข็งแรงนะครับ นี่เราก็จะฉาบปูนนะครับ นี่นะครับ แข็งแรงมากเลยนะครับ นี่แข็งแรงเลยนะครับ นี่กระทืบกระทั่งเนี่ยแข็งเหมือนเราสร้างบ้านปูนอยู่กับที่เลยนะครับ นี่นะครับ นี่มีความแข็งแรงแน่นหนาหนึบนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็น้ำหนักบ้านก็จะเยอะทำให้บ้านมีความแข็งแรง และอายุการใช้งานยาวนานเลยนะครับ นี่เดี๋ยวก่ออิฐเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาถ่ายวิดีโอให้เราได้ชมกันนะครับสำหรับบ้านปูนสำเร็จรูปแบรนด์ SDM นะครับ นี่นะครับ ก็มีที่นี่ทำที่เดียวครับในประเทศไทยคิดค้นขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็เน้นคุณภาพอายุการใช้งาน 60 ปีเลยนะครับสำหรับบ้านปูนนะครับ นี่ก็อะไรที่ใช้งานแล้วเกินคุ้มกับราคาเนี่ยทาง SDM เราก็ต้องคิดค้นขึ้นมานะครับทำให้ได้ประโยชน์สูงสุดสำหรับผู้จะได้บ้านที่ใช้งานได้ยาวนานตกรุ่นลูกรุ่นหลานเลยครับนี่ด้านในก็จะก่ออิฐเป็นห้องน้ำนะครับ ก่ออิฐหมดเลยนะครับ ก่ออิฐมวลเบา เดี๋ยวก็จะได้ฉาบปูนนะครับ ติดตามผลงานของ SDM ไปด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับบ้านปูนสำเร็จรูปมีที่เดียวที่แรกในโลกที่ทำและเคลื่อนย้ายได้จัดส่งทั่วประเทศนะครับ สั่งได้นะครับ สั่งง่ายทักเข้ามาในไลน์ของบ้านปูน SDM นะครับ เบอร์ไลน์ก็ 081 998 7698 นะครับ ก็ใครอยากได้บ้านปูนและได้บ้านที่มีความแข็งแรงนะครับ ที่เดียวที่ทำที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ทักเข้ามาสั่งบ้านได้กันได้นะครับสวัสดีครับ